ไกลแล้วครับไกลแล้ว ถอยมานิดนึง อย่าขาแบบอย่าขาแบบ
วันนี้ก็ จะมาลองว่าวขนาดสามเมตรของพี่ชายครับกึ่งสายเบาและสายแข็งครับ มาดูครับการทดสอบครั้งแรกนะครับ มาดูผลงานครับ พร้อม
ครับมาดูกันครับ สามเมตรครับโอ้ ไปแล้วไปแล้ว สวยงามครับ
นี่ครับ ทดสอบครั้งแรกครับ เป็นไงตึงไหมน้องเลิก ครับคนวิ่งให้ครับ ขึ้นนิ่งกริบเลยครับ ตรงหัวเลยครับ ขึ้นสวยครับ ชมกันไปยาวๆครับความนิ่ง ได้ท่านใดได้ดูวิดีโอจากทีมงานหรืออะไรครับสนใจว่าวหรือผ้าหรือหางก็มีขายนะครับของทีมงานครับ นี่เป็นว่าว ทางศรีสะเกษครับของพี่ชายสุดหล่อครับพี่เป้ครับ วันที่สี่ พี่เป้จะมารับเองหรือจะให้ส่งไปเล่นเนาะ คอยติดตามผลงานตอนต่อไปครับ ครับปล่อยสั้นๆครับ
ดูจับดูเลย
ไม่ตึงครับน้องทันเดอร์บอกไม่ตึง อ่าครับนี่สัมภาษณ์ตึงไหมครับ นี่ครับเป็นทีมงานผมครับ ตัวเล็กยกนิ้วโป้งนะครับน้องทันเดอร์น้องวา นี่ครับ ขอจบการอัดวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ ครับ
ครับมาดูกันนะว่าลงกันครับ จะคาหรือไม่ครับ
ส่งให้เห็นว่าว
เฮ้ยอย่าอย่า
ผมว่าจะนอนเอาลงนะครับ นั่งนะครับนั่งเอาลงครับ
นั่งเอาลงเลยครับ คาหรือไม่ครับ ลมแรงมากครับวันนี้
นอนแล้วครับ
นั่งจะเป็นนอนแล้วครับ ไกลแล้วครับไกลแล้ว ถอยมานิดนึง ครับครับจะครับครับ เรียบร้อยครับ
เห็นแล้วครับ รถอะสต็อป